มากมายเพียงนี้
อะไรเป็นไร
โจทย์ไอ้เว้นเจอโจทย์
<laughs>
ล็อกเครื่อง อีคาพยายม
อีกา เจอแล้ว เจอนั่นน่ะไอสัตว์ ไม่มีรูนนะ
ใคร
เจอลอรี่
สิบเดือนครับลุงหนวดขอให้ร้านสเต็กเจริญรุ่งเรื่องนะครับ
เจียวจี คือใครวะ
เจียวจี
เดียวใจ
<laughs> เจียวจี
แจ็คมาสเตอร์ไงแจ็คมาสเตอร์อ่ะ
ไอเฟิร์นไม่ปั่นไฟอีกแล้วว่าว่าตอนที่พี่เอกพักเล่นกับไอเฟิร์นตายรัวๆเลยเฮียเฟิร์นล้มรัวๆเลย
กูปั่นอยู่ฮัลโหล โอ้โหร้องตายนะ
ใช่เหรอ
เออเจอหย่อยไอเฟิร์นล้มรัวๆบอกโอ้ไม่น่ายืนรอพับไม้เลยพี่เอกว่าไง
ชนะนะ ไม่ไม่ไม่ไอ้หย่อยตัวนั้นน่าจะเฝ้าไม่ให้หรอกูไปช่วยมึงนะ
มันไปยืนรอพับไม้ไก่หย่อยอะไปไง ไม่ใช่ไอเกมไอเกมด่านกระต่ายดีที่มึงล้มรัวๆมันโดนมันโดนไอหย่อยแขวนสามเฟสอะพี่เอกคิดดูดิ
อ๋อ ไม่เพื่อนเพื่อนมันพับเพื่อนพับนะ
อ้าวเขาอยู่ในช่องนะ
นั่นแหละเพื่อนเพื่อนพับแล้วก็บอกว่าไม่วอมวนแล้วกูก็ไม่ได้เล่นไงกูก็เล่นไม่ได้
เขาคือใครเหรอ คือเมื่อก่อนผม <laughs> เมื่อก่อนผม
ก็คือเพื่อนรักพี่เอกนะ เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
เมื่อก่อนผมเคยจัดทัวร์แข่งแล้วเขาแบบว่า เขาเขาเขาก็มาแข่งทัวร์ผมนั่นแหละแล้วเขาแบบว่า เขาไม่เคยฟอร์ช่องผมเลยเว้ย
สุ่มของไม่ได้ <laughs>
เออเขาไม่เขาไม่ฟอร์ช่องผมใช่ป่ะแล้วผมก็แจกของมาสุดท้ายเว้ยแล้วผมก็ปรับเป็นแบบว่าใครที่เพิ่งฟอร์วันเนี้ยคือแบบไม่ได้ของอะไรเงี้ย เออเพราะว่าแบบจัดมาโอ้โหเฮียจัดแข่งอย่างนานอะถามพี่เอกดิแข่งครึ่งเดือนน่ะแข่งสิบกว่าวันน่ะ
เล่นอยู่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 
แข่งโปรลีกโปรลีกแข่งลีกแบบลีกแบบลีกแบบลีก
แข่ง เออแข่งแบบว่าเจอกันทุกทีมอ่ะแข่งสิบกว่าวันน่ะแม่งไม่แม่งไม่เคยฟอร์เลยแล้วมันก็มาแบบมาโวยวายว่าแบบอ้าวทำไมเปิดโหมดนี้อ้าวไอ้เหี้ยแล้วแม่งแข่งทัวร์ผมสิบกว่าวันแม่งแม่งแม่งไม่เคย
เฮียติน
แม่งไม่เคยกดฟอร์ไปเลยอ่ะ เออ
เล่นอยู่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  ทั้งวันทั้งคืนนะ
อยู่ไหนวะเนี่ยห้องสมุดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ สองเครื่องเสร็จไปเนี่ยทีม
เครื่องกูไม่เสร็จอ่ะถ้าเสร็จกูล้มนะเนี่ยกูบอกให้
ทำไมอ่ะ
โอ้โหจบไอ้เหี้ยแขวนระเบิด
เนี่ยเครื่องตรงกูจะเสร็จแล้ว
ตรงนี้มันโดนแขวนเหรอ
ใช่ใช่
มันกระทืบ
เครื่องนึงกู
พี่เอกปั่น
แรงไม่ใช่
ก็จะเสร็จ
ค้างไว้
เหรอไอ้สัตว์
เครื่องนึงกูก็จะเสร็จ
ก็คือเครื่องที่พี่เอกปั่นค้างไว้ไง
ทืบแรงไม่ใช่เหรอ
นี่ไงโดดมาหาเขาไง
ตรงไหนเดี๋ยวกูไปปั่นต่อมึงคิวเตรียมไป
อยู่ในเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ตรงที่เฟิร์นโดนโดนแขวนอะ
ตรงหน้าประตูอะซ้ายมือมึงอะหน้าประตู
มันกลับมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่อยู่กู
ฉีกไปดิโซโห
อีกอยู่ โอ้ไอ้เหี้ยใครเล่นใหม่กันหมดเลยวะ
ไอเฟิร์นน่ะดิรออะไรอ่ะ
กูงง
หมดอะไรโอ้โหไม้อยู่เต็มนะ
ตอนกูเลือกจุกต่อไอเฟิร์นกูไม่เคยได้จุกเลย
กูตายยากไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม้อยู่เต็มนี่สีเหลืองเต็มแมปเลยนะ
มึงใส่เพิ่มเอาไม้มาไอ้สัตว์
ไม่ได้ใส่มานะเขาเรียกว่าจำจำได้นะ สีเหลืองภาพมันบั๊กนะ
อยู่กูตายยากไปแล้วด้วย
เอ้าแล้วเมื่อกี้เพื่อนไม่ได้ปั่นค้างไว้หรอ
ไหนอะไหนบอกเครื่องเปิดแล้วอะไรของไอเฟิลวะ
โดนดึงตูดไปดิ
เอ้าก็เมื่อกี้เห็นเพื่อนมันนั่งทำท่าปั่นมันคือถอนโทเทมเหรอ
ถ้าเป็นด่านที่แบบฉีกฉีกไม่ได้อ่ะฉีกยากๆอ่ะ จะสนุกกว่า โอ้
ปั่นเครื่องใหม่อะไรเหี้ย
น่าใช่
ระเบิดไอ้เบนซ์เครื่องนั้นน่ะ ถ้าเป็นเครื่องที่กูปั่นไว้อ่ะ
เสร็จแล้วเครื่องที่พี่ปั่นไว้เป็นปั่นเสร็จแล้ว
อ๋อ
เหลือเครื่องเดียว ผีผีผีพิมพ์ด่าว่า
เออพี่เอก เล่นสามนาทีห้าเครื่องอ่ะของจริงปะ
I hope you have fun
พวกกูปั่นกันสามสามนาทีห้าเครื่องอ่ะ ร้องเลยเฮียบอกว่าแม่งบอกว่าพวกมึงคงจะสนุกนะไอสัตว์เล่นกันแบบเนี้ยปั่นสามนาทีห้าเครื่องอ่ะผีอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
คนจีนเหรอ คนพับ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 
คนที่ไม่ใช่คนจีนคนอะไรไม่รู้
โอ้โหโดนฟรีนะเนี่ย
What the fuck?
เฮ้ยปั่นอยู่เครื่องนี้หรอ เรียบร้อยมีคนปั่นแตก
อยู่กู
มันป๊อปมันป๊อปเครื่องปะ
ปรับเครื่องปรับเครื่อง เอ้าแล้วทำไมเอ้าอ้อ
perk อะไรวะ
ไอ้ perk ตีแล้วพุ่งกูอ่ะกูไม่เห็นพุ่งเลยยัดเข้
มึงโดนติดหนืดเปล่า
ติดหนืดที่อะไรล่ะ
ติดหนืดตอนโดนนกไง
ไอเฟิลมานะ
พี่เอกฝืนเร็ว โอ้โห โดนนกเฉย ซ้ำให้หน่อยดิซ้ำให้หน่อยดิ
ทำอะไรกูวิ่งไปช่วยไอเบนซ์ ไม่ทันแล้วเครื่องนั้นอะไกล
อ้าวเรียกเครื่องอื่นนะ มีใครเริ่มมีเครื่องน้องสมุดเครื่องนึงนะอย่ายังไม่ได้เริ่มปั่นนะ
เจียวใจเขาไม่ได้ปั่นเขาเจียวใจเขากดแบบหาโทเทมไม่เห็นหรอ
เฮียตายห่างกันหมดไอสัตว์เหลือเครื่องสุดท้ายปั่นไม่ได้
เร็วดิทีม
เร็วดิเฮียอะไรเพื่อนไม่ให้ปั่นไฟไอสัตว์
เร็วดิทีมเครื่องจะเสร็จแล้วแบบแปดสิบแล้วเครื่องปั่น
ตรงไหนเครื่องไหน
ไอ้เครื่องที่กูปั่นตอนแรกไง
ตามกูตามไอ้เหี้ยนี่ไง
ที่ปั่นไว้ค้างที่มึงที่มึงที่ผีมันกระทืบอะห้องนั้นอะเออ
เครื่องที่ อ่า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 
แปดสิบแล้วแปดสิบเอ้ยมันตามพวกมึงไป
มันโซนนะดิ
มันตามพวกมึงไป
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันหากูวะ
ตามมึงโคตรมั่วเลยเฮีย
ห้องถ้ามันไปไหนแต่ได้ยินเสียงเสียงหัวใจเขาได้ยินแล้ว
โอ้โหแปดสิบก็คุย
โดนทืบแรง
ไม่เสร็จนะเนี่ยมันกลับมา
กูเอากูฝืนกูฝืนกูฝืน
ทิ้ง
กูไปเลยแล้วกัน
เจียวใจ เจียวใจป้ายใหญ่ ไม่เหมือน Save the Best เลย
พี่พี่ทำที่ทำเสียงแบบคู่หูดิควายบาย
เฮ้ย
ไอ้เบนทำนี้ควายบาย
กูพับเลยแล้วกันไม้อะไอสัตว์ไม่ต้องมีไม่ใช้หรอก
เขาพูดว่าอะไรนะพี่
กูใช้เอง
อ่ะพี่
ควายไป
ใช่เหรอเขาพูดว่างั้นเหรอควายบายอย่างเงี้ยเหรอ พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
ควายไปควายไป
ใช่เหรอ
เออ
แล้วทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นนะพูด
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
พูดตอนไหนพูดต่อเมื่อตอนไหน
รู้บางที killer เด๋อเด๋อตัวเจอเด๋อเด๋อ เวลาก็เล่น killer อย่างเงี้ย อ่ะควายไป
โอ้โหตีกูโดนได้ยังไงวะ
อันนี้ด่าเบนอยู่ควายไปลง
พวกมึงมาช่วยกูดิเร็วๆ
หูฟังสีเขียวด้วยตอนนั้นเขาเขาเปลี่ยนยังวะ
เอา
จำได้ไหม
ไม่รู้ ตรงไม้มีตรงไม้มีไฟไหมเหรอ
ไฟหูฟังสีเขียว ใช่นั่นแหละไฟสีเขียว
อ่ะควายไป เอา ใครไป ตอนนี้เปิดยังเราเปิดแล้ว
เฮ้ยทีมช่วยกูดิทีม
ไอ้หนึ่งอ่ะเออมึงดูมึงดู
ประตูใกล้อยู่ไหนอะ พี่เอกมีบอลโล่ปะเนี่ย
มึงดูกูไม่มีมึงดูมึงดูมึงดู
มึงมีแทงปะมึงมีแทงปะ
ประตูอยู่ตรงไหนบอกกูก่อนเอาเอาตรงกูเป็นซ้ายล่าง
มีมี เนี่ยอยู่ตรงกู เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสายกลาง
โอเคมาดิ
กูกำลังวิ่งไป
ว่าปะไอ้นี่เขาย่องอยู่นี่
เฮ้ยเจ้าใจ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 ควายไป
บล็อกดิบล็อกดิบล็อกดิ
Save the best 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 เอ้ย
เซตเด เบสเหรอ ไอ้เหี้ยมันไม่มีมันไม่มีบอลโล
ไอ้เฟิร์นบอกกูเฟิร์นบอกกู
อะไรอยู่หน้าประตูแล้วเนี่ย
เอาควายไป
มาหน้าประตูดิรอหน้าประตูแล้วทีม
เอาควายไป
เป็นไรวะ
เพื่อนกันเขาไม่รัดกุมนะ ไปเลยแล้วกัน โอ้ไม้ เอ้า แทงหลังอะดิ
อ๋อฮะ
ไอ้เฟิร์สเปิดประตูให้เบนซ์เลย
คาน
ไม่ได้กูไม่มี
คานออกมาได้ปะ
ไม่ทันเหรอ
ลุกนะกูไม่มีลุกนะแต่ว่ามึง
ไม่ทันเหรอไม่ทันเหรอ
แทงไม่เหรอคานมาดิคานมาดิคานมาดิ
ไอพี่เอกพี่เอกถ้าถ้ามึงฮิว ไม่ถ้ามึงฮิวกูได้อะกูติดบอลโล่ perk perk พิเศษ perk พิเศษ perk เชอริว
เอ้า เอ้า
อะไรอ่ะ
เอ้า ออกได้ใช่
พี่เอกต้องฮิวกูแต่ขึ้นให้ได้นะเว้ย
เออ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 
ข้างหลังกูจะหมดแล้วทีม
เก้าเก้ายัง
พี่มาเร็วด้านหลังจะหมดแล้ว
เฮ้ย เจอเจอเจอว่ะเจอเร็วได้คลิปนะเร็วรีบเอาขึ้นเร็วได้คลิปนะรีบเอาขึ้นได้คลิปนะเอาขึ้นปุ๊บได้
เร็วเร็ว พี่เอกแต่กู
เออกูมาแล้ว
คลิปนะ เอาขึ้นปุ๊บได้คลิปนะ
ควายไป
วัดไป ได้คลิปนะเอาขึ้นปุ๊บได้คลิปนะทีม
อย่าเบื่อปาฏิหาริย์นะอืมรู้จักเบื่อปาฏิหาริย์หรือเปล่า ควายไป
ไอ้เหี้ยก๊อฟแปลงร่างนะตอนนี้กูบอกเลยนะ
พี่เอกพูดดิถ้าเกิดไอ้มันรอดไอ้รอดนี่รอดแล้วพูดยังไงพี่เอก
ควายไป จีจีน้องรัก มันด่ากูแน่ว่ากูเอาเฟืองแดงมา